สวัสดีครับผมช่างนพวัสมรนะครับวันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในช่อง A100 พาเที่ยวทาง YouTube แล้วก็เพจ A100 พาเที่ยวทาง Facebook นะครับ นี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคการตั้งหน้าทองขาวนะครับแล้วก็การตั้งจุดระเบิดให้ตรงมานะครับ สำหรับ Suzuki A100 คันนี้ก็เป็นหน้าทองขาวเดิมนะครับ เนี่ยครับก็ประมาณนี้ผมได้ทำการตั้งหน้าทองขาวไปแล้วนะครับอันนี้เราก็จะมาดูกันว่า มันจะจุดระเบิดตรง mark หรือเปล่านะครับแล้วถ้าไม่ตรง mark เราจะทำยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ mark ที่เครื่อง mark ดูไฟสำหรับ Suzuki A100 ของเรานะครับที่เครื่องก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ติ่งแหลมๆตรงนี้นะครับ ที่จานไฟก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ที่ผมขีดไว้ มันจะมีขีดอยู่ครับถ้าใครไม่รู้เนี่ยครับ จะเป็นขีดเส้นๆนี้ครับ แล้วก็ทำการ mark ไว้ครับประมาณนี้ สำหรับการ ตั้งหน้าทองขาวของผมนะครับ ผมก็ สำหรับตัวผมผมจะตั้งให้หน้าทองขาวชิดนะครับ แล้วก็ ไปขยับ แผงจานไฟนี่ช่วยเอานะครับ เพื่อให้หน้าทองขาวทำงานน้อยครับลดภาระการสัมผัสของหน้าทองขาวนะครับ ถ้าใครชอบไฟแก่เราก็ตั้งห่างก็ได้ครับ หรือใครไม่รู้ว่าจะตั้งประมาณไหนก็ลองใช้กระดาษ กล่องหัวเทียนเราดูครับ ตั้งได้พอดีครับทีนี้ก็จะมาดูกันนะครับว่าติดเครื่องแล้วจุดระเบิดจะตรง mark หรือเปล่านะครับที่สำคัญนะครับการเช็คระบบไฟไม่ว่าจะเป็น CDI หรือว่าหน้าทองขาวนะครับเราต้องมีเครื่องมือเช็คนะครับนั่นคือ timing line เนี่ยครับ เพื่อความ แม่นยำนะครับ ไม่เพี้ยนไม่ผิดคาดอะไรเราต้องมีเครื่องมือตัวนี้ครับคือ timing line ถ้าเราไม่มีมันก็จะลำบากหน่อยนะครับต้อง ยังไงอะเดาเอาว่าจุดระเบิดเราตรง mark หรือไม่ตรงนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะมาติดเครื่องให้ดูนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการตั้งเซตไปแล้ว แล้วก็จะลอง test วิ่งไกลๆดูนะครับ เขาว่ากันว่าหน้าทองขาวเดิม Suzuki A100 เราวิ่งไม่ได้นะครับอันนี้ผมก็ จัดการทำเช็คเรียบร้อยนะครับก็วันอาทิตย์นี้ จะลอง test ดูนะครับว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับสำหรับ ทองขาวเดิมในรถ Suzuki A100 ของเรานะครับ เนี่ยครับก็ประมาณนี้ ทองขาวนะครับเห็นไหมครับ ทองขาวเดิมนะครับ เรามาติดเครื่องดูกันครับ ตอนนี้ผมติดเครื่องเรียบร้อยครับก็จะฟรีนิ่มๆประมาณนี้ครับ เนี่ยครับนิ่งๆครับเดี๋ยวเรามาดูจุด ตำแหน่งจุดระเบิดกันนะครับว่าตรง mark หรือไม่ตรงนะครับ โดยการใช้ timing line นะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ timing line เรามันยังเป็น โหมด4จังหวะอยู่นะครับเห็นไหมครับเลข4ข้างบน นะครับเราต้องมาปรับให้เป็นโหมด2จังหวะนะครับ4จังหวะกับ2จังหวะใช้กันไม่ได้นะครับตอนนี้เราก็ต้องมาแก้ไขที่ timing line เราก่อนนะครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับ เนี่ยครับตอนนี้ผมปรับโหมดเป็นที่2จังหวะแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะจุดระเบิดตรง mark หรือเปล่านะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับก็จะจุดระเบิดตรง mark เห็นไหมครับ ไม่ว่าทองขาวหรือ CDI ครับ รถทุกรุ่นต้องมีตำแหน่งจุดระเบิดนะครับ ที่ timing เราก็อยู่ที่ประมาณ8องศานะครับ เนี่ยครับก็ประมาณนี้ สีเครื่องก็นิ่งๆครับเนี่ยครับ ถ้าสมมติเราดูแล้ว mark มันไม่ตรงนะครับ สมมติตำแหน่งจุดระเบิดมันไม่ตรง mark นะครับ อันนี้มันตรงอยู่เห็นไหมครับ ถ้ามันไม่ตรง แล้วก็มาทำการเคาะอันนี้เอาครับเนี่ย เคาะตามไปเคาะย้อนไปครับ เพื่อให้ตำแหน่งจุดระเบิดมันตรง mark นะครับ ก็ประมาณนี้ครับเนี่ยครับนิ่งๆครับตีเครื่องนิ่มๆเร่งติดมือปกติทุกอย่างนะครับ จะเร่งให้ดูครับ เนี่ยครับ นิ่งๆครับ เห็นไหมครับ สีนิ่งๆครับ เรียบร้อยครับกับระบบหน้าทองขาวเดิมแล้วนะครับ ก็นิ่งเหมือนกับ CDI นะครับแค่เรา ตั้ง ระบบให้มัน เหมือนเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้ครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจช่องของผมด้วยนะครับสวัสดีครับช่างนพวัดสมอครับผม